สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้มาพรีวิวเรื่องของการแจ้งปัญหาเกมเนาะส่วนที่เจอกันก็คือจะมีคนมาเม้นบอกว่าพี่ครับเข้าเกมไม่ได้ครับซึ่งปัญหาน่าจะเกิดได้2อย่างหนึ่งเลยคือ Network Error นะครับกับ2ก็คือไฟล์เสียนะครับมันจะมีแบบนึงก็คือเข้ารหัสซ้ำซ้อนนะคุณผู้ชมอันแรกก็คือ Network Error ก่อนเลยนะคุณผู้ชมเพราะ Network Error เนี่ยตอบยากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นไม่เหมือนกันเนาะไอ้เรื่อง Network Error นะครับ Network Error เนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อหนึ่งเลยคือเน็ตคุณไม่เสถียร นะครับคุณอาจจะเข้าเกมไม่ได้เพราะผมเคยมีช่วงหนึ่งที่เน็ตไม่เสถียรก็คือผมเผลอไปโหลดเกมใน Steam ทิ้งไว้เว้ยและทีนี้มันดึงเน็ตแล้วนะเข้าเกมไม่ได้ <laughs> เพราะว่าอะไรแหละโหลดเกมทิ้งไว้นะครับซึ่งเน็ตไม่เสถียรเนี่ยนอกจากจะโหลดเกมแล้วถ้าเน็ตคุณแรงมันไม่อะไรหรอกนะครับแต่ถ้าเน็ตคุณไม่เสถียร อันนี้หนักก็เข้าเกมไม่ได้2เน็ตคุณก็ต้องแรงด้วยนะผู้ชมครับแต่บางคนเน็ตช้าแต่เสถียรก็เข้าได้นะอย่างเช่นเน็ตมือถือผม5 เมกอย่างเงี้ยก็เข้าได้นะ ขึ้นอยู่กับเน็ต ด้วยอีกปัจจัยหนึ่งนะคุณผู้ชมถ้าคุณแก้ทั้งเน็ตเน็ตคุณเร็วคุณมั่นใจว่าเน็ตคุณเร็ว2เน็ตคุณเสถียรเข้าเกมอื่นได้ และคุณก็ยังเข้าไม่ได้อีกให้คุณอาจจะลองไปรีเน็ตอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะลองไปรีเราเตอร์บ้านคุณหรือว่าคุณใช้เน็ตสาธารณะก็ลองอันนี้ดู ทีนี้สุดท้ายละไม่รู้ทำไง ติดต่อผู้ให้บริการเน็ตครับแล้วขอบอกว่าขอเปลี่ยน IP ครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับที่สุดท้ายแล้วคุณทำมาหมดละ แก้ไม่ได้เข้าไปส่ง survey ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทำ ตอนท้ายคลิป นะฮะคลิปนี้ก็เอามายืนตัวละครยืนแล้วก็พูดนั่นพูดนี่แหละนะครับอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาที่2ก็คือภาษาอะไรไม่รู้ขึ้นมานะครับถ้าภาษาอะไรขึ้นมาเนี่ยหมายถึงคือไฟล์เกมคุณอาจจะเสียหายนะครับไฟล์เกมคุณเนี่ยมันอาจจะเสียหายนะครับ2เลยคือคุณอาจจะเข้ารหัสซ้ำซ้อนหมายความว่าอย่างเช่น คุณเข้ารหัสหนึ่งอยู่เครื่องนี้ แล้วคุณก็รหัสเดิมเนี่ยมาเข้าอีกเครื่องนึงมันก็จะขึ้นว่าแบบนั้นนะครับเหมือนมันพยายามจะดีดคุณออกอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าไฟล์คุณเสียทำไงพี่ถ้าเรื่องไฟล์เสียนะก็คือ ลบเกมลงใหม่หรือไปโหลดเกมนะครับลงเกมทับอีกทีหนึ่ง หรือลบเกมลงใหม่ นะครับส่วนปัญหา iOS ปัญหา iPhone ผมไม่รู้นะอย่ามาถามผม <laughs> ผมไม่เคยใช้ iPhone นะฮะผมจะซื้อก็ต่อเมื่อ Steve Jobs ยังอยู่เท่านั้นนะครับอันนี้คือมาบอกผมนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับปัญหาเนาะเท่าที่เจอกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งส่วนอื่นนะครับอย่างเช่นเอาเข้าเกมแล้วมีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่อยู่เกมเด้งอะไรอย่างนี้เกมเด้งเนี่ยถ้าเจอบ่อยอาจจะเป็นปัญหาที่เครื่องคุณมันอาจจะรุ่นเก่าAndroid อาจจะตกยุคอย่างเช่นอาจจะต่ำกว่า Android 9 นะแนะนำก็ Android 9 ขึ้นนะสำหรับเกมนี้นะคุณผู้ชม ถ้าต่ำกว่านั้นหรือคุณ Android ใหม่ละแต่คุณก็ยังเด้งอยู่ก็แจ้ง survey ครับผม นะฮะ survey แล้วผมคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องทำ นะฮะ มาเดี๋ยวพาไปแจ้งนะฮะ อันนี้คือของผมนะครับก็คือภาคเด็กเลวเลย นะฮะอันนี้ซึ่งผมใส่ mod ไอ้นี่นะผมลง add-on เป็น dark mode นะคุณผู้ชมเพราะว่าผมแพ้แสงสีขาว เดี๋ยวมาพากรอกนะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ของภาคเด็กเลวนั่นแหละนะฮะ มาเริ่มกันเลยเนาะเริ่มที่ in game name ก่อนนะครับชื่อในเกมของคุณชื่ออะไร นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวสลับในเกมให้ดู ชื่อเราก็เนี่ยซ้ายบนนะคุณผู้ชมอย่างเช่นผมก็ชื่อว่า PPEEMMRR นะครับก็พิมพ์ชื่อลงไปนะครับคุณผู้ชมPPEEMMRR Game title นะคุณผู้ชมเขาจะมีให้เลือก4เกมนะซึ่งของผมมันน่าจะล็อกจอคุณผู้ชมก็เลยไม่เห็นเหมือนผมนะก็เลือกชื่อเกมนั้นไปเลยก็เกมที่เราเล่นนะครับ UID คุณอะไรนะครับก็เลือกไป ผมก็ก๊อป UID ผมมานะครับก็ก๊อปตรงนี้นะ UID นะคุณผู้ชมก็กด copy ปึ๊บเดี๋ยวเรากดผิดกูกดใน OBS เฉยเลยกูไปกดใน OBS เฉยเลยนะฮะเรียบร้อยโอเคก๊อปมาละทีนี้ก็มากรอกอันนี้นะครับคุณผู้ชมกดวางปึ๊บ อีเมลคุณอะไรนะคุณผู้ชมครับอีเมลก็แล้วแต่จะใส่นะแต่ผมใส่ อีเมลของคุณอะที่ให้เขาส่งข้อมูลไปหาคุณนะครับว่าให้แก้ยังไง เนาะ แล้วก็ ประเภทของปัญหานะคุณผู้ชมอันแรกก็คือปัญหาการติดตั้งนะครับอันที่2ก็คือปัญหาบัญชีของคุณนะครับอันที่3ก็คือปัญหาการจ่ายเงินนะครับ อันที่4ก็คือปัญหาในเกมนะครับแล้วก็อื่นๆนะคุณผู้ชมครับอย่างเช่นผมจะเลือกปัญหาในเกมแล้วกันนะครับแล้วมีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมครับปัญหาของคุณอย่างเช่นผมบอกว่าnetwork error จ้า error device model อะไรอย่างเช่นผมใช้ อันเนี้ย Poco F7 Ultra F7 Pro สมมติโทรศัพท์ผมรุ่นนี้ device ผมรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ Operation System Version นั่นก็คือนี่นะ ก็ใช้อะไรอย่างเช่น iOS ก็ iOS 16 17 อะไรก็ว่าไปผม Android 15 Android 15 ก็ใส่อย่างนี้นะคุณผู้ชม ต่อมาก็ game version game version อะไรก็ last version ผม last version น่ะ มัน last version น่ะ screenshot video message ก็คุณก็ไปแคปหน้าจอมาว่าปัญหาคุณคืออะไรนะอย่างเช่นถ้าคุณขึ้น network error ที่มันมีแค่โอเคปุ่มเดียวคุณก็แคปหน้าจอไว้แล้วมาใส่ในนี้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นภาษาอะไรไม่รู้นะครับหรือเกมเด้งเกมเด้งไม่ต้องมาก็ได้ถ้าบอกว่าเกมเด้งนะคุณผู้ชมครับเนาะ ยกตัวอย่างแล้วกันถ้าเกมเด้งจะต้องเขียนว่าอะไรวะ game crash แล้วกันเนาะ game crash น่าจะเขียนอย่างนี้ว่า game crash <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วแนบรูปไปนะครับถ้าไม่มีรูปแนบก็ไม่ต้องแนบนะครับ อย่าลืมนะแนบเมลด้วยนะครับแล้วก็กด submit นะคุณผู้ชมครับผมคงไม่กดหรอกเพราะผมไม่ได้มีปัญหา เดี๋ยวดูภาคเด็กดีกันบ้างนะฮะเด็กดีเนี่ยก็ไม่ต่างกันหรอกคุณผู้ชมเหมือนกันเป๊ะนะครับเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้กันเนาะเดี๋ยวไปกรอกกันนะคุณผู้ชมครับซึ่งผมจะบอกว่าไม่ใช่ว่าผมไม่อยากตอบนะอันนี้ผมก็ตอบได้แต่ว่าปัญหาที่แจ้งกับสิ่งที่ผมตอบอาจจะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาของคุณผู้ชมได้นะคุณผู้ชมครับซึ่งถ้าหากเรามาส่ง request ในนี้หนึ่งเลยคือผู้พัฒนาเขาจะรู้นะครับและหาทางแก้ให้เราถ้ามีคนส่งไปเยอะๆเขาจะทราบปัญหานี้และเขาจะแก้โดยเร็ว นะคุณผู้ชมซึ่งมาแจ้งผมตอบผมก็ตอบได้แต่มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุปัญหาก็คือถ้าผู้เล่นเขาเจอกันบ่อยมากขึ้นปัญหาอยู่ที่เกมแล้วครับนะฮะถึงแม้ว่าบางส่วนเขาจะเล่นได้ก็ตามนะครับแต่ถ้าผู้เล่นเจอเยอะ มันก็ปัญหาที่ผู้พัฒนาที่เขาไม่ทำให้มันรองรับ มือถือหรือว่าแพลตฟอร์มที่หลากหลาย นะคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับสำหรับการ ส่ง request นะคุณผู้ชมครับก็ติดปัญหาก็ส่งไปเลยในนี้นะครับ ซึ่งปัญหาของผมผมพูดปัญหาแล้วกันเนาะก็ไม่เชิงว่าเรื่องแพลตฟอร์มละผมมองว่ามันเป็นที่ อีมูผมมันโหลดช้านะครับแล้วเกมบางทีสมมติผมคุณเราคือเราซื้อของอย่างนี้เนาะเรากดซื้อของในเกมอย่างเงี้ย มันจะโหลด delay ประมาณ 3-4 วิเลยนะซึ่งผมมองว่าเกมมันไม่ควรจะโหลดอย่างนี้นะ ฮะซึ่งผมเล่นใน Steam ไม่เป็นนะ แต่เล่นอีมูเป็น ทุกอีมูเลยเป็นหมดนะครับแต่พอเล่นในมือถือเป็นไหมมันก็เป็นแต่มันก็ไม่ได้ช้าเท่าอีมู นะฮะก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมประมาณนี้หลายรอบแล้วนะฮะก็เจอกันพรุ่งนี้ นะครับสำหรับ patch อัปเดตก็เนื้อเรื่องใหม่เดี๋ยวไปดูกันว่าเนื้อเรื่องใหม่มีตัวละครใหม่ไหมนะ <laughs> ก็สำหรับนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ